ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Galactic Peace Studio เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Star Wars Fan Storytelling นะครับผม ก็หรือแปลตรงตัวก็คือการเล่าเรื่อง story เหมือนเป็นเหมือนเดี่ยวนั่นแหละ เหมือนเป็นเล่าเรื่องอะไรเนี้ยเหมือนในแอปหนังสือที่เขาอ่าน อ่านให้ฟังก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่านหนังสือจากนิยายอะไรอย่างงี้ แต่อันนี้เป็นการเล่าเรื่องจากแฟนคลับคนหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือกูเองนั่นแหละครับ ก็คือวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเอ่อในสิ่งที่ผมนั้นไม่สามารถทำได้นั่นก็คือการวาดรูป วาดรูปหรือการทำแอนิเมชันเกี่ยวกับ Star Wars อะไรอย่างนี้ หรือมีชุดเครื่องแบบไปถ่ายทำเหมือน Star Wars Fan Film ใน YouTube หรือในออนไลน์ที่เขาถ่ายทำกันนะครับผม แต่ผมจะมาเล่าเรื่องไปแทนแล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ใช่เป็นแฟนคลับ Star Wars ก็ฟังได้ คนไหนที่เป็นแฟนคลับ Star Wars ก็หลับตาและใช้จินตนาการในการรับฟังด้วยนะครับผม แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องผมเกริ่นไว้ก่อนเลยก็คือผมที่หายไปนานนี้ที่ไม่ได้ทำ Disney Plus Hotstar เรื่องเกี่ยวกับ Star Wars ก็เพราะว่ามัวไปดู หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dalmatian Street อยู่นะครับผม แล้วก็ Lilo and Stitch สองซีซั่นแน่นอนดูยาวแน่นอน ไม่ได้หลับแน่นอน แล้วก็แอบไปดูเอ่ออิรุมะ อิรุมะโรงเรียนปีศาจนะครับผม ซึ่งมีสองซีซั่นผมก็จะไปดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับผม ซีซั่นสองจบละ ยี่สิบเอ็ด ตอน <laughs> ซีซั่นสามมาแน่นอนครับ ซีซั่นสามรอปีหน้า ปีนี้หรือปีไหนช่างแม่งเถอะ แต่กูจะรอแน่นอน อิรุมะกูตามติดๆเลย ทั้งอ่านในมังงะ แล้วก็ใน อ่า ในแอนิเมชันก็รอติดตามกันไปครับผม โอเค เดี๋ยว Disney Plus Hotstar จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ อ่า Star Wars นี่ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน ช่วงนี้ติดงานนะครับผม เดี๋ยวจะเคลียร์ให้เสร็จแล้วก็จะมาเล่าให้ฟัง เอาล่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงการเล่าเรื่องของ Star Wars Fan Storytelling นะครับผม มาเรามาเริ่มกันเลย เอ่อ ในช่วงก่อนที่สงครามโคลนนั้นจะยุติลงนะครับผม ได้มีชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าพิชเชอร์โนรัมนะครับผม เขาเป็นเด็กที่อยู่ในช่วง อ่า เขาเป็นเด็กนักเรียนนายร้อยในช่วงสงครามโคลนนะครับผม ซึ่งในระหว่างนั้นน่ะเขากำลังเรียนอยู่นะครับผม เป็นนักเรียนนายร้อยของสาธารณรัฐนะครับผม มียศตำแหน่งเป็นแค่ เอ่อ ร้อยตรีหรือผู้หมวดนั่นเอง เขาก็เรียนพวกทั้งปืนอาวุธรถถังยานเกราะอะไรพวกนี้ แล้วก็รวมไปถึงการบัญชาการในหน่วยย่อยของเขานะครับผม ในระดับผู้หมวดนะครับผม ถือว่าเป็นนักเรียนดีเด่นคนหนึ่งเลยที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในการ เรียนในโรงเรียนนายร้อยนะครับผมสมรภูมิแรกที่เขาไปรบนั่นก็คือเอ่อที่ดาว คาชีกนะครับผมใช่แล้วดาวคาชีกแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ได้ประสบความสำเร็จในการรบที่ดาวคาชีกแล้วก็กลับมาที่คอร์ซังนะครับผม หรือดาวเมืองหลวงของสาธารณรัฐเขานั้นก็กำลังเขียนรายงานอยู่นะครับผมจนกระทั่งได้มีการประกาศว่า พวกเจไดนั้นได้หักหลังสาธารณรัฐและก็ได้มีการจัดตั้งสาธารณรัฐใหม่ให้เป็นจักรวรรดิกาแล็กติกนะครับผมซึ่งเขาก็มองเห็นว่าก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าพวกเจไดที่เขา เห็นมาโดยตลอดนั้นน่ะเพราะว่า พวกเจไดอ่ะก็มักจะทะนงตัวแล้วก็ไม่ค่อยฟังเหตุผลเท่าไหร่กับทหารอย่างเขาอะไรอย่างนี้อย่างพวกโคลนอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไงซะเขาก็เป็นแค่ผู้หมวดก็ไม่ได้ มีหน้าที่ไปโต้แย้งกับผู้บังคับบัญชาอย่างพวกเจไดได้นะครับผมแต่พอสาธารณรัฐแปรเปลี่ยนเป็นจักรวรรดิกาแล็กติกที่หนึ่งเขาก็ได้ไปปรึกษากับพวกเหล่านายทหารทั้งหลายนะครับผมที่เป็นพวกอาสาสมัครที่มารบในช่วงสงครามโคลนอะไรอย่างนี้ เขานั้นได้ข่าวว่าพวกกองทัพโคลนนั้นอาจจะถูกปลดเกษียณไปเพราะว่าทหารโคลนมันรับใช้แค่สาธารณรัฐไม่ได้รับใช้จักรวรรดิอะไรอย่างนี้เขาเลยไปถามผู้บังคับบัญชาของเขาว่าแล้วพวกเขาจะเป็นยังไงต่อพวกเขาก็จะกลายเป็นทหารของอิมพีเรียลหรือทหารของจักรวรรดิโดยตรงเลยเพราะว่าเป็นทหารที่อาสามารบเพื่อ รบเพื่อ สาธารณรัฐใช่ไหมแต่ตอนนี้สาธารณรัฐเปลี่ยนเป็นจักรวรรดิไปแล้วก็เท่ากับว่าตอนนี้เขาก็ได้เป็นทหารของจักรวรรดิกาแล็กติกที่หนึ่งนะครับผมภารกิจแรกที่เขาได้รับและมอบหมายมาก็ไปที่ดาวเขตดาวอันโนริเจียนที่มีชื่อดาวว่าเอ่อ ชื่อดาวว่าอีรู อีรูโฟนะครับผมอีรูโฟนั้นเป็นดาวที่แบบอุดมสมบูรณ์มากป่าโคตรเยอะเลยบอกตรงยุงก็เยอะยุงนี่ตัวเท่าแขนได้เลยเจาะเลือดทีนึงตายห่าแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีประชากรอยู่ที่นั่นนะครับผมซึ่งการสำรวจครั้งนี้เป็นการสำรวจเพื่อสัมพันธไมตรีกันนะครับผมมีประชากรอยู่แล้วก็มีรัฐบาลอะไรอย่างนี้รัฐบาลอีรูนะครับผม เอ่อชื่อชื่อดาวนี่แม่งจำยากมากเลยเอาเป็นว่าเรา เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับก็คือเป็นชื่อดาวอีรูแล้วกันนะครับผมดาวอีรูโฟดาวอีรูโฟนี้มีประชากรอยู่หลายเผ่าพันธุ์มากครับผมแล้วก็มีกลุ่มรัฐบาลอะไรพวกนี้อยู่ และ ที่เขาได้รับมอบหมายมาครับผมพิชเชอร์ผู้หมวดพิชเชอร์ได้รับมอบหมายมานั่นก็คือทำการเจรจาและการให้ดาวอีรูโฟนั้นนะครับผม ให้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดินะครับผมเขตการปกครองของจักรวรรดิแต่ว่าทางรัฐบาลของ อี ยู โฟ นั้นไม่ยอมครับผมก็เลยทำการปฏิเสธและก็เกิดความขัดแย้งขึ้นนะครับผม พิชเชอร์ก็ได้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาของเขาว่าเออพลเมืองและทางรัฐบาล อี ยู โฟ นั้นอ่ะไม่ยอมที่จะเข้าร่วมกับจักรวรรดิสายบังคับบัญชาของเขาก็ได้ทำการสั่งให้เขานั้นดำเนินการโจมตีแบบเต็มอัตราศึกเพื่อที่จะให้พวกเขารู้ว่าจักรวรรดิของเรานั้นมาเพื่อยึดครองโดยตรงและสร้างกฎระเบียบใหม่ให้กับกาแล็กซี่ซึ่งเขานั้นก็เป็นนายทหารที่แบบว่าหลับหูหลับตาทำตามคำสั่งอย่างเดียวเลยครับผมเพราะเขาคิดว่าสิ่งที่จักรวรรดิกำลังทำอยู่นั้นมันเป็นสิ่งที่ดีนะมันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยแน่นอนครับผมประเทศไหนก็ไม่รู้นะฮะข้ามเรื่องก่อนเดี๋ยวกูโดนลาก พิชเชอร์ก็นำกองกำลังของเขานะครับผมจำนวนหนึ่งนะครับผมสักประมาณเป็นหนึ่งกองร้อยหนึ่งกองร้อยแล้วก็หนึ่งยานเกราะนะครับผมหนึ่งอ่าหนึ่งกองร้อยยานเกราะหนึ่งกองร้อยของ Stormtrooper ใหม่นะครับผมที่มาประจำการนะครับผมแต่ว่าในณขณะนั้นยังไม่มี Stormtrooper เป็นกองทัพโคลนอยู่นะครับผมก็เขาก็ใช้กองทัพโคลนเข้าไปทำการที่จะยึดการบริหารของพวกรัฐบาล อี ยู โฟ นะครับผมซึ่งพลเมืองและก็ทหาร อี ยู โฟ ก็เปิดฉากการโจมตีโดยการทิ้งระเบิดจากทางอากาศนะครับผมยานรบของพวกเขานั้นทำการโจมตียานอ่ายานของสาธารณรัฐเก่านะครับผมก็คือไอยานชื่อยานอะไรจำไม่ได้แต่ที่แน่ก็คือมันเป็นยานคลาสแบบ Star Class อะ Class Star Destroyer ประมาณนั้นนะครับผมล้มยานนั้นได้ก็ถือว่าไม่ไม่ธรรมดาทีเดียวเขาก็เลยทำการสั่งให้ทหารโคลนทั้งหมดนั้นเปิดฉากการโจมตีและให้ยานเกราะทั้งหมดเป็นแนวหลังในการช่วยสนับสนุนนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาสักประมาณห้านาทีครับผมพวกอีรูโฟนั้นหรือทหารทหารชาวอีรูนะครับผมก็เริ่มทำการที่จะตีกระหนาบเพื่อที่จะทำการโจมตีและขับไล่พวกกองทัพของจักรวรรดิออกไปจากดาวอีรูโฟนะครับผมแต่พวกทหารอีรูนั้นเจอการโจมตีแบบกองโจรของผู้ผู้หมวดพิชเชอร์นะครับผมโดยการส่งทหารแบ่งเป็นสองกองเป็นกองย่อยกองละสิบ สิบนายในการตีโอบล้อมนะครับผมในการโจมตีในครั้งนี้ทำให้พวกทหารอีรูนั้นไม่สามารถตั้งตัวได้เลยต้องเสียการการปะทะในครั้งนี้ไปครับผมก็เลยเสียแนวหน้านี้ไปครับผมและที่สำคัญที่สุดก็คือในแนวหน้านี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการเข้าไปในตัวเมืองได้อีกด้วยนะครับผมเท่ากับว่าตอนนี้ผู้หมวดพิเชอร์ได้ทำการยึดทางปากทางเข้าไว้เรียบร้อยแล้วและเมืองที่เขากำลังเข้าไปนั้นก็คือเป็นเมือง เมืองชันนะครับผมมันเป็นชื่อเมืองหลวงว่าเมืองชันนะครับผม พวกทหารอีรูนั้นก็พยายามที่จะป้องกันเมืองนี้ไว้ให้ได้เพราะว่ามันเป็นเมืองจุดยุทธศาสตร์แล้วก็เป็นเมืองที่แบบว่ามี พวกรัฐสภาของ ของประชาชนดาวอีรูนะครับผมแล้วก็รวมไปถึง กระทรวงของทหารกระทรวงต่างๆอะไรพวกนี้อยู่เยอะมากเลยเมืองหลวงชันนั้นเป็นเมืองหลวงยุทธศาสตร์สำคัญมากๆเลยครับผมถึงแม้ว่า พิเชอร์ เขานั้นจะมีแค่ยานเกราะแค่หนึ่งกองร้อยนะครับผมแต่เขาก็ใช้ให้เกิดมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากโดยการให้กองทัพยานเกราะของเขาหนึ่งกองร้อยนี้ทำการพุ่งเข้าใส่ เข้าเข้าไปในตัวเมืองแบบเร่งด่วนเลยครับผมไม่ต้องสนว่า อ่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าทหารราบหรือโคลน clone trooper อะไรพวกนี้จะทำการเปิดฉากการโจมตีคอยสนับสนุนจากด้านหลังและทีนี้ก็คือไม่มีการสนับสนุนจากทางอากาศอย่าลืมนะว่าตอนนี้ ทางทัพฟ้าอีรูเป็นคนควบคุมไว้อยู่นะครับผมเพราะว่ายานที่เขามาส่งนั้นได้ตกสู่ภาคพื้นดินดาวอีรูโฟเรียบร้อยแล้วเขานั้น พิชเชอร์มีโอกาสแค่ครั้งเดียวนั่นก็คือยึดเมืองหลวงนี้มาให้ได้เพื่อที่จะส่งสัญญาไปขอกองกำลังเสริมมาช่วยในการปิดล้อมอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้เมืองชันนั้นถูกแบ่งสองฝั่งสองฝั่งนะครับผมนั่นก็คือ เมืองหลวงชันทางตอนเหนือและทางตอนใต้ทางตอนใต้เป็นของพิชเชอร์นะครับผมพิชเชอร์ เขาเป็นผู้หมวดในการสั่งให้ทหารกองทัพโคลนของเขากระจายกำลังไปอยู่ตามตัวตึก แล้วก็ทำการไล่พลเรือนทั้งหมดออกไปจากเมืองนี้ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับผมแต่ถ้าพลเมืองคนไหนเป็นชายฉกรรจ์อะไรอย่างเงี้ยก็จับพลเมืองคนนั้นน่ะมาเป็นตัวประกันในการให้พวกทหารอีให้พวกทหารอีรูนั้นยอมทิ้งอาวุธและยอมจำนนแต่โดยดีเพราะ พิชเชอร์คิดว่าการทำแบบนี้เป็นการทำให้พวกทางฝั่งนั้นน่ะไม่กล้าที่จะโจมตีพลเรือนของตนเองอะไรอย่างนี้เพราะว่าศักดิ์ศรีของทหารอะไรประมาณนี้ แต่ผลปรากฏว่าหนึ่งในทหารของอีรูนั้นน่ะไม่ฟังคำตามคำสั่งเลยยิง จรวด จรวดเลเซอร์นำวิถีใส่ยานเกราะหนึ่ง หนึ่งลำนะครับผมทำให้ยานยานเกราะคันนั้นน่ะ ได้พัง และก็มีทหารโคลนเสียชีวิตอยู่ทั้งหมดยี่สิบนายนะครับผมจึงเป็นการทำให้พิชเชอร์นั้นได้ตัดสินใจ ทำการปล่อยพลเรือนเหล่านี้ออกไปให้หมดและทำการยิงทหารที่ทิ้งอาวุธทั้งหมดแล้วยิงเก็บทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ทางใต้นั้นก็ได้ควบคุมไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็จับพลเรือนที่เป็นผู้ชายล้วนๆยกเว้นผู้หญิงคนแก่ คนที่ไม่ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้โดนปล่อยและให้หนีจาก ทางใต้ให้ผ่านทางแนวรบของเขาออกไปนะครับ นะพิเชอร์นี่ก็ก็เป็นคนดีอยู่นะคนดีคน และหลังจากนั้นพิเชอร์ก็ทำการเจรจาอีกครั้งหนึ่งก็คือ ว่าให้ยอมแพ้และยอมจำนนไม่อย่างนั้น พวกผู้ชายฉกรรจ์ทั้งหลายและก็รวมไปถึงทหารที่จับมาได้นี้จะถูกฆ่าตายทั้งหมดเพื่อเป็นการยอมแพ้โดยอย่างสิ้นเชิงถ้าไม่อย่างนั้นกองกำลังทหารของเขา ที่ทางจักรวรรดินั้นน่ะส่งมาถ้ายังไม่ได้ข่าวจากเขาภายในอีกหนึ่งชั่วโมงนี้ เขาจะได้รับกองกำลังเสริมของกองทัพจักรวรรดิอันเกรียงไกรจักรวรรดิกาแล็กติกและจะส่งยานรบทั้งหมดและกองทัพที่มีของจักรวรรดิถล่มดาว อี ยู โฟร์ ให้ราบคาบหน้ากอง จึงทำให้พวกนักการเมืองพวกนายทหารชั้นผู้ใหญ่อะไรพวกนี้เริ่มแตกคอกันว่าจะทิ้งดาวดวงนี้ให้จักรวรรดิปกครองหรือจะสู้จนตัวตายอะไรอย่างเงี้ยครับผม กลับกลายเป็นว่าฝ่ายทางทหารของ อี ยู โฟร์ นั้นน่ะเลือกที่จะสู้ตายแต่ฝ่ายนักการเมืองนั้นเลือกที่จะยอมแพ้ก็เลยทำการอพยพผู้คนออกมานะครับ แต่ในระหว่างที่อพยพผู้คนออกมานั้นน่ะฝ่ายนักการเมืองโหดอ่ะโดนควบคุมตัวไว้ได้จากทางตอนเหนือเลยจากหัวเอ่อเลยจากทางออกของประตูเมืองทางเหนือของเมืองชันนะครับผมเมืองหลวงนะครับผมก็เจอกับทหารที่พิเชอร์นั้นน่ะเขาได้วางกำลังเอาไว้ดักซุ่มไว้อยู่แล้ว พวกนักการเมืองที่มันหลบหนีมาขึ้นอยู่บนยาน speeder ขึ้นบนยาน speeder ที่แบบขนย้ายคนอะไรอย่างเงี้ยกำลังหลบหนีพร้อมกับทหารที่อารักขาอยู่แต่กลับกลายเป็นว่าจับมาได้จับมาได้ยึดมาได้แค่ลำเดียวอีกลำหนึ่งโดนยานยานเกราะของ พิเชอร์ ที่ดักซุ่มไว้อยู่ยิงจนตกครับผมทำให้สามารถจับแค่พวกรอง รองนายกแล้วก็ตัว คือรองนายกก็คือรองผู้นำของ ผู้นำรองผู้นำสูงสุดของดาว อี ยู โฟร์ นะครับผมจับมาได้และทีนี้ก็ทำการบีบบังคับให้พวกทหารที่ยังอยู่ในเมืองทางตอนเหนือของเมืองชันนั้นยอมแพ้ครับผมแต่ว่าพวกทหารในเมืองชันทางตอนเหนือไม่ยอมแพ้ครับผม ก็เลยบังคับให้เด็กและผู้ใหญ่ทั้งหมดที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรพวกนี้ที่มีกำลังพอสู้อยู่หยิบอาวุธและต่อสู้กับพวกทหารของพิเชอร์นะครับผม ถึงแม้ว่าเมืองหลวงเนี่ยถึงจะถูกปิดล้อมแต่ก็โดนแจมสัญญาณจากพิเชอร์อีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้ส่งสัญญาณไปขอความช่วยเหลือทาง ทางทัพอากาศทางทัพอากาศของทหารอีรูได้นะครับผมและนั่นเป็นการทำให้พิเชอร์นั้นเริ่มทำการโจมตีในเวลาที่ สิบสามนาฬิกาสองนาทีนะครับผม การเปิดฉากการโจมตีโดยการยิงจรวดนำนำวิถีเลเซอร์นะครับผมยิงไปที่หอคอยสังเกตการณ์ทางตอนเหนือของเมืองชันนะครับผมทำให้ผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ในบริเวณนั้นน่ะตายหมดนะครับผมหอคอยทั้งหมดมันมีสามหอคอยยิงโดนทั้งหมดสามหอคอยและทำการเปิดฉากโดยการให้ยานเกราะเป็น ให้ยานเกราะทั้งหมดนั้นเป็นแนวหน้าในการเป็นโล่เป็นแท้ง ในการเปิดทางให้กับกองทัพโคลนจำนวน ห้าสิบกว่านาย ที่คอยประจำ คุ้มกันให้กับยานเกราะแต่ละคันนะครับผมตอนนี้การโจมตีก็เริ่มที่จะบุกไปถึงทำเนียบของรัฐบาลของอีรูโฟแล้ว ซึ่ง ในขณะนั้นผู้บัญชาการสูงสุดของอีรูโฟนั้นยังอยู่ในเมืองหลวงและไม่สามารถที่จะหลบหนีออกไปได้ไม่ว่าเขาจะออกไปทางไหนก็ต้องเจอกับทหารยานเกราะที่ดักซุ่มไว้อยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นจำนวนที่น้อยนิดแต่ก็เสี่ยงอันตรายที่จะหนีออกไปได้ครับผม ชาวอีรูโฟนั้นก็ได้เห็นแล้วว่ากองทัพจักรวรรดิกาแล็กติกที่หนึ่งนั้นน่ะแข็งแกร่งมากโดยเฉพาะคนที่นำทัพมานั่นก็คือพิเชอร์ถึงเขาเป็นแค่ผู้หมวดแต่ก็สามารถที่จะยึดทางตอนใต้ของเมืองหลวงนี้ได้นะครับผม และหลังจากนั้นไม่นานพิเชอร์นั้นก็หยุดทำการโจมตีและบอกเป่าประกาศไปประมาณว่า ประชาชนชาวอีรูโฟ โปรดฟังทางนี้ผมผู้หมวด หรือร้อยตรี พิเชอร์โนรัม ผู้รับใช้ทหาร แห่งจักรวรรดิกาแล็กติกที่หนึ่ง ผมจะให้โอกาสพลเรือนทหารและเจ้าหน้าที่ระดับสูงทุกคน ถ้าหากพวกคุณยอมจำนนและทิ้งอาวุธ และเดินออกมา พร้อมกับ ไร้อาวุธแล้วขอให้พวกคุณนั้นนั่งอยู่กับที่ ห้ามมีอาวุธติดตัวโดยเด็ดขาด เพื่อเป็นการแสดงและการยืนยันให้ทราบว่าพวกคุณยอมจำนนและยอมแพ้โดยอย่าง สิ้นเชิงนะครับ หลังจากสิ้นสุดเสียงของพิเชอร์ได้กล่าวประกาศไปอย่างนั้น พวกพลเรือน ที่ถืออาวุธก็ทิ้งอาวุธกันหมด และพร้อม เดินออกมาพร้อมกันเพื่อที่จะยอมแพ้ยกมือยอมแพ้และนั่งเรียงตามที่ทหารโคลนทรูเปอร์ได้ชี้ทางให้พวกเขานั้นไปนั่งประจำที่ที่พวกเขาควรจะนั่งเพื่อเป็นการควบคุมตัวได้อย่างง่ายดาย ทหารบางคนก็ทิ้งอาวุธแต่ทหารบางคนยังคิดจะต่อสู้อยู่ ก็เลยถูกสังหารไปซะหมด ตอนนี้ทำเนียบรัฐบาลถูกล้อมไว้หมดแล้ว พิชเชอร์ก็ได้ทำการ ให้ทหารโคลนทรูเปอร์ยี่สิบนายตามเขาเข้าไปในทำเนียบเพื่อที่จะจับตัว ตัวผู้บัญชาการสูงสุดทหาร อีรูโฟและเหล่านายทหารที่ยังหลงเหลืออยู่ในทำเนียบ พอเขาเป่าประกาศไปว่า เหล่าคณะรัฐบาลที่ยังหลงเหลืออยู่ในทำเนียบรัฐบาลอีโอยอมจำนนแต่โดยดี และความเมตตาที่ผมจะมอบให้นั้น มันอยู่หลังจากที่พวกคุณนั้นยอมทิ้งอาวุธและเปิดประตูออกมาจากห้องประชุมของทำเนียบรัฐบาล สิ้นสุดเสียงเขารออยู่ประมาณ สามสิบ นาที ไม่มีการตอบกลับมา โดยแต่อย่างใด พิชเชอร์ได้สั่งให้ทหารโคลนทั้งหมด ยี่สิบ นายเตรียมพร้อมที่จะบุกเข้าไปข้างในหอประชุมของทำเนียบ แต่ในระหว่างที่จะติดตั้งระเบิดที่ประตูทางเข้า จู่ๆก็ได้ยินเสียงปืนดัง ลั่นขึ้น ได้ยินประมาณ สิบ หรือ สามสิบ กว่านัดที่ยิงลั่นไกลออกมา พิชเชอร์ก็สั่งให้โคลนทรูเปอร์นั้นไม่จำเป็นต้องระเบิดประตู แต่ให้ทำการสะเดาะประตูออก โคลนทรูเปอร์นายหนึ่งก็ทำการสะเดาะประตู ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีในการสะเดาะประตู พอประตูของที่ประชุมของทำเนียบรัฐบาลของอีรูโฟเปิดประตูออกมา สิ่งที่พิชเชอร์เห็นนั่นก็คือ เหล่านายพลระดับสูง ระดับผู้พัน และนายทหารที่ยังหลงเหลืออยู่ในห้องนั้นเต็มไปด้วยอาวุธและระเบิด แต่พวกเขาไม่คิดที่จะใช้ในการพลีชีพ แต่เขาพลีชีพโดยการยิงตัวตายทั้งหมด พิชเชอร์ได้เห็นอย่างนั้นก็สั่งให้โคลนทรูเปอร์ทั้งหมดทำการ ยิงซ้ำใส่ศพพวกนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ มั่นใจว่า พวกนี้ไม่ได้แกล้งตาย โคลนทรูเปอร์ทั้งหมดก็ทำการระดมยิงใส่ซากศพที่หลงเหลืออยู่พวกนี้ หลังจากการตรวจค้นและยึดทำเนียบรัฐบาลของดาวอีรูโฟได้ ฟิชเชอร์ได้ทำการสั่งให้พลสื่อสาร เลิกทำการแจมสัญญาณและหาหอคอยการสื่อสารทั้งหมดและเป่าประกาศไปให้ ชาวอีรูโฟทราบว่าตอนนี้ทหารของจักรวรรดิกาแล็กติกได้ยึดเมืองหลวงชันไว้เรียบร้อยแล้ว และกองทัพจักรวรรดิกาแล็กติกกำลังจะมาอีกไม่ช้า โดยการที่มี รองนายก หรือรองผู้นำ ของดาวอีรูโฟเป็นตัวประกัน และเขา จะเป็นคนเป่าประกาศการยอมแพ้ อย่างเต็มอัตรา พอเขาสั่งเสร็จ รองนายก แห่งดาวอีรูโฟก็ทำการ ปราศัยประกาศให้ คนบนดาวชาวอีรูโฟและเหล่านายทหารอีรู ได้ทราบว่าตอนนี้ดาวอีรูโฟได้กลายเป็นของจักรวรรดิกาแล็กติกที่หนึ่งแล้ว ขอให้ ทหารทุกนายและประชาชนทุกคน ยอมจำนนแต่โดยดี เพื่อ สวัสดิการการใช้ชีวิตของพวกเราได้อย่างปกติ หลังจากนั้นไม่นานหนึ่งวันเต็ม พิเชอร์ก็ได้รับการช่วยเหลือจากกองยานของจักรวรรดิกาแล็กติก มาสามลำ เพื่อทำการขนย้ายหน่วยของพิเชอร์กลับไปพักผ่อน ที่ดาวคอร์ซัง และหลังจากนั้น พิเชอร์ก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้กอง หรือร้อยเอกพิเชอร์โนรัม และสังกัดหน่วยรบคือ Red War นั่นเอง เอาละครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่อง Star Wars Fanstorytelling นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ